สวัสดีครับ ผมกรณ์ชัยพัชระมุ่งงามนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำคอร์สเรียน Facebook Advanced ตัวต่อตัวนะครับเรียนแล้วได้อะไรก็จะได้การหากลุ่มเป้าหมายเลยเราจะนั่ง เจาะกลุ่มเป้าหมายให้คุณเลยนะครับ สมมติคุณมีเพจมาเนี่ยมีสินค้ามาเราก็จะนั่งเจาะกลุ่มเป้าหมายด้วยกันเลยว่าต้องใช้ keyword อะไรนะครับ แล้วก็การทำ Custom Audience ยังไงให้มัน ราคาถูกนะครับ แล้วก็ได้ลูกค้านะครับ การทำ lookalike ยังไงให้แม่นนะครับ การยิงโฆษณาแบบ Conversion นะครับ แล้วก็การทำ เอ บี Testing ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ การออกแบบโฆษณาออกแบบคอนเทนต์ยังไงให้ ลูกค้าอยากซื้อของเรานะครับ เรียนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ตลอดนะครับ ทักแชทมาคุยได้เลยหรือโทรหากันได้เลยนะครับ ของผมจะไม่มีแอดมินตอบเพราะผมจะตอบคนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับ เรียนแล้วก็สามารถโทรมาถามได้เลยนะครับ ผมตอบคนเดียวนะครับ แล้วก็ จะมีคอร์สอีกมากมายนะครับในคลาสนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ